เกษตรสร้างสุข วิถีพอเพียง ผู้ใดฆ่าไม้ไผ่ <coughs> ฆ่าไม้ไผ่บ่ตายนะครับพี่น้อง ฆ่าแล้วเกิดมาใหม่ เกิดมาอีกนะครับ แนะนำสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผมทำมาได้การแล้ว นี่ไม้ไผ่ที่ผมฆ่าประมาณ 2 เดือน <coughs> บ่มีเกิดใหม่พี่น้อง มีแต่ตายยุบลงอวยซวยเลยพี่น้องเนี่ย นี่ดอนหนึ่ง นี่ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สูตรนี้ได้ผล แนะนำผู้ใดที่ยังบ่รู้ พี่น้องเกษตรทุกคนก็ได้ ผู้ใดดูแล้วก็กดผ่านไปได้ครับผม อันนี้ก็มีน้ำเปล่าเด้อพี่น้อง คือน้ำเปล่า 15 ลิตร กับเกลือ เกลือถุงละ 10 บาท เกลือแกงบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ผมสิใส่แบบเข้มข้น เกลือกับน้ำเปล่า อาทิตย์หนึ่งก็ยุบอวยซวยลงแล้วพี่น้อง เกลือผมมันก็สิถืกอันนั้นจักหน่อย ถืกน้ำ เทเกลือลงไป แบบเข้มข้น เทเกลือลงแล้วก็คนให้มันเกลี่ยละเอียด เกลี่ยมันน้ำกับเกลือเข้ากัน เข้าบ่เข้าเฮารู้ได้จั่งใดพี่น้อง เฮามือคนๆ เบิ่ง คันบ่มีตอนเกลี่ยคือว่าใส่ได้แล้วนะครับ เกษตรรุ่นใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่ ไม่ต้องทำอะไรมากมายพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดให้อิหยังให้มันยุ่งยากเจ้าของ เฮ็ดแบบง่ายๆ สบายๆ แต่ว่าได้ผลดีเด้อพี่น้องเด้อ แหลกวะ แน่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ เข้มปิดเลย <coughs> ได้แล้วเฮาก็มาหด หดนำเหง้าเฮาที่เฮาที่ฆ่าเพิ่นแล้วพี่น้อง เอาเพิ่นออกที่ ตัวนี้เป็นกอหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่เก่าผม แต่ก่อนออกหน่อดีดี บัดนี้มันขึ้นโคน ผมเลยสิฆ่าออก มันรก นี่ หดลงลักษณะนี้พี่น้อง หดให้มันทั่วๆ นี่ ตายเกลี้ยง ลงเลย เดี๋ยวซุมนั้นมันยื้อไกลก่อน บ่ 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 นี่หดลง เป็นป่ามันยังเกิดขึ้นอีกอยู่พี่น้อง หดเลย บ่ว่าแต่ต้นไผ่ละพี่น้อง ทำแบบเข้มข้น ต้นไม้ต้นไหลคันถืกอันนี้ก็เรียบร้อยเบิดคือกัน ต้นไม้ ใส่แบบเข้มข้นแล้ว บัวหนึ่งเรียบร้อยเลย เนี่ย แล้วอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง เกษตรสร้างสุขวิถีพอเพียง กับบ่าวไหว ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ